ก็น่าจะเป็นช่วงนี้นะคะ ที่แบบ ตก หิมะตกนะคะ ปีนี้มาช้ามากค่ะทางนี้ ของแพนเฮาส์ ปีที่แล้วอ่ะ ตอนวันฮาโลวีนเนาะก็มาแล้วนะคะหิมะเนาะ แต่ปีนี้ยังไม่มานะคะ ตอนฮาโลวีนมาช้าเพิ่งมา เนี่ยค่ะเพิ่งมาไม่กี่วันวันที่20พฤศจิหรือเปล่า20 21เนี่ยนะคะเพิ่งมาเนาะมาช้า แล้วก็อากาศหนาวนะคะ วันนี้แพนไปโบสถ์นี่แบบมือเย็นมากๆนะคะ วันนี้เอารถไปเนาะ ใกล้ๆนะคะ ที่จริงแต่ว่าหนาว Oh Rafi Oh Rosie finished already. Good girl Rosie. Good girl Rafi Rafi ยังไม่เสร็จนะคะโรซี่หมดไปก่อนนะโรซี่ เรากำลังกิน ไม่ได้อยู่ใกล้ที่เล่นสกีหิมะอ๋อ อ๋อ อ๋อผ่านประมงก็โอ้ อ๋อแพนก็ยังไม่เคยเล่นสกีเลยนะคะ น่าจะลองอยู่นะคะพี่ผัดไทยชอบไหมคะ หรือว่า เคยเล่นบ้างไหมคะ หรือยังไงนะคะ โรซี่บังพี่ชายเต็มๆเลย <laughs> โรซี่ really บังเต็มๆนะคะอ้าวเต็มจอเลยค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ เมื่อวานก็กินนะ ขนมวันนี้ก็กินนะคะ2วันเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องงดนะคะ เอ้ยโรซี่เอ๊ะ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  อาจจะกินหอมใช่ไหมคะ มาทางนี้ต่อนะ <laughs> Go rest, go rest, okay? Go relax over there. อ๋อเล่นเป็นแต่ไม่ชอบ โอ้ดีจังเลยค่ะ แพนเล่นไม่เป็นค่ะ ปวดขา <laughs> แพนเล่นไม่เป็นนะคะ อยากเล่นเป็นเหมือนกันนะคะ แฟนเขาเล่นฮอกกี้เนาะฮอกกี้ก็ ตอนที่อยู่ไทยก็เล่นแบบ outdoor นะคะ แต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่ก็เล่นสกีน้ำแข็งฮอกกี้น้ำแข็งนะคะเนาะ ก็แพนยังไม่เคยลองเล่นสกีเลยนะคะ แกก็เล่นสกีอะไรพวกเนี้ยก็ได้อยู่นะคะ แต่แพนทำไม่เป็นนะคะ ว่าจะลองอยากลองเหมือนกันนะคะ Rosita really? อ่ะเต็มจอเลยลูก Thank you. Thank you, Rosie. เรียนเล่นแล้วแต่ไม่ชอบ โอ้ แต่สามีลูกๆก็ไปกับเขาเดินเล่นไป โอ้ ดีดีค่ะ ไปครอบครัวเนาะทำเป็นกิจกรรมทำครอบครัวนะคะเนาะทั้งครอบครัวใช้เวลาร่วมกันนะคะ ก็ดีนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ พี่ทางพี่ผัดไทยรู้จักพิกเกิลบอลไหมคะพิกเกิลบอลเผื่อพี่ผัดไทยอยากจะลองเล่นนะคะ ทางนี้ก็เริ่มจริง ๆ นี่เขาฮิตที่อเมริกานี่ฮิตมาหลายปีแล้วนะคะเนาะแต่ทางแคนาดาเพิ่งมาฮิตปีนี้นะคะ เริ่มมาฮิตกัน แพนก็เริ่มเล่นเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นกีฬาของผู้ใหญ่เนาะจริงๆจะเป็นกีฬาของพวกพี่ๆที่เขาเกษียณแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้วัยรุ่นนะคะก็ take over <laughs> วัยรุ่นก็ take over แล้วนะคะ เออแพนก็ลืมใส่ประแจพี่ผัดไทยนะขอโทษนะคะ แพนก็ชอบนะคะ แล้วก็แพนเป็นคนชอบเล่นกีฬาเนาะสมัยเรียนนี่เล่นกีฬานะคะ สมัยอยู่มัธยมมปลายนะคะ พออยู่มหาลัยก็ไม่ได้เล่นเลยนะคะ เผื่อพี่ชอบนะคะ เพื่อนแพนที่เล่นที่เนี่ยก็เล่นด้วยกันนะคะ ก็เป็นพวกเกษียณเนาะบางคนนี่ โอ้มีคุณลุงคนหนึ่งนะคะ อายุ 79 นะคะ เล่นแบบ เพราะมันไม่ได้ใช้อะไรเยอะค่ะ ก็มีไม้แล้วก็คล้ายๆกับคล้ายๆเราเล่นปิงปองอะค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นลูกใหญ่กว่าเหมือนผสมปิงปองกับเทนนิสนะคะแพนชอบมากๆ ลองดูนะคะเผื่อลองถามแฟนพี่นะคะ รู้จักไหมนะคะพิกเกิลบอล <laughs>